เฮ็ดมาหลายเดือนแล้ว เฮ็ดมาหลายปีแล้ว บ่ทันได้ผ่านหยังอยู่ ยายไหม ผู้ลางคนก็มาตอบคอมเมนต์ยายไหมว่าจั่งซี้เนาะ ก็ดีใจนำสำหรับคนที่ผ่านว่าซั่นเพิ่นว่า บ่แม่นเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดไปแล้วจอดไว้ปุ๊บ 2-3 มื้อจั่งมาลงเทื่อหนึ่ง จอดไว้จั่งซี้ ก็บ่ได้เด้พี่น้อง คำว่าสม่ำเสมอ อันเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนขึ้นมา หรือว่าโปรไฟล์ของหมู่พวกผู้ใดลงคลิปขึ้นมา ถ้ามีคำว่าแนะนำ เนี่ย พี่น้อง ให้เข้าไปมีส่วนร่วม เพราะว่าสายรุ้งก็สิลงไปอีก อันนั้นคือการที่ลงคลิปถี่เกินไป มันก็สิไปทับซ้อนกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปเฮาก็สิไปซ้อนซ้อนซ้อนกันกองกัน บางเทื่อเขากันจั่งซี้ ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยอดลงไป อัดลงไปมื้อนั้น แต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมุติว่ายายไหมเล่นเนาะ ลงไป พอคลิปได้ 100 วิว ได้ 100 วิวปุ๊บ เขาก็สิมีการแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง มีสายรุ้งพุ่งพิ้วขึ้นมา เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่หนึ่ง พ้ออีกแล้วบ่ จั่งซี้ ก็อันนั้นก็เว้นไว้ก่อน ก็ต้องเบิ่ง บ่แม่นว่าลงอันนี้ไป 5 นาที 10 นาทีแล้วไปจั่งซี้ ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยอดลงไป อัดลงไปมื้อนั้น แต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมุติว่าบ่แม่นเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดไปแล้วจอดไว้ปุ๊บ 2-3 มื้อจั่งมาลงเทื่อหนึ่ง จอดไว้จั่งซี้ ก็บ่ได้เด้พี่น้อง คำว่าสม่ำเสมอ ถ้าเฮาเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าเขาแจ้งเตือนแล้วว่าให้ลงคลิปอีก ให้เฮ็ดคลิปอีก เฮาก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปตอนนั้นเลยพี่น้อง ถ้าเห็นสายรุ้งเข้ามา มีอันสายรุ้งพุ่งพิ้วขึ้นมา มีคนเล่นคลิปของคุณ กระดิ่งเนาะ ในกระดิ่งในระฆัง บางเทื่อเฮาเล่นคลิปไปจั่งซี้ เบิ่งคลิปหมู่เลื่อนไปเลื่อนไปปัดไปนะพี่น้อง บางเทื่อก็ไปพ้อ เฮ็ดแล้วอย่าจอด เฮ็ดแล้วอย่าจอด เฮ็ดให้ต่อเนื่อง เฮ็ดให้สม่ำเสมอ แค่นั้น อย่าจอดไว้ ว่าสิว่า เออ เฮ็ดนำก็บ่ได้ดอก ก็สู้เอา ค่อยเฮ็ดค่อยสู้เอาล่ะพี่น้อง เป็นหยังยายไหมคือออกมาเฮ็ดคลิปเว้า แล้วก็มีแนวมาเว้ามาคุยกันอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่ายายไหมเล่นเนาะ ลงไป พอคลิปได้ 100 วิว ได้ 100 วิวปุ๊บ เขาก็สิมีการแจ้งเตือนเด้พี่น้อง มีสายรุ้งพุ่งพิ้วขึ้นมา ชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ จัก 40-50 นาทีจั่งซี้ ถ้าผู้ใดมีความขยันก็เฮ็ด 2 ชั่วโมงเฮ็ดคลิปหนึ่งก็ได้ หรือว่าสิลงทุกชั่วโมง ผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่ทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคน แนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่า โอ๊ย บ่ผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่คลิปลงแรกๆนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้ายายไหมปัดคลิปไป เบิ่งคลิปหมู่แล้วก็เลื่อนปัดคลิปไป ไปเห็นพลุแตกยามใดยายไหมหัวใจหักป๊าบโลด ยายไหมว่า เอ้า คลิปลงแรกๆนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้ายายไหมปัดคลิปไป เบิ่งคลิปหมู่แล้วก็เลื่อนปัดคลิปไป ไปเห็นพลุแตกยามใดยายไหมหัวใจหักป๊าบโลด ยายไหมว่า เอ้า ทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่า โอ๊ย บ่แม่นอีกแล้วบ่ ต้องลงอีกแล้วบ่ แต่ว่ายายไหมก็ลงเด้พี่น้อง ว่าแต่มีคำสั่งเข้ามา สังเกตหน้าเฟซของเฮาดีๆ หน้าฟีดของเฮาดีๆ ถ้ามีเบิ่งบ่เบิ่ง คนนี้บ่มักบ่ถูกใจ บ่ได้เด้พี่น้อง เสียโอกาสทันทีเลย เฮาต้องเฮ็ดตามคำสั่ง ต้องเฮ็ดตามคำสั่งแล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ ให้กระดิ่งเนาะ ในกระดิ่งในระฆัง บางเทื่อเฮาเล่นคลิปไปจั่งซี้ เบิ่งคลิปหมู่เลื่อนไปเลื่อนไปปัดไปนะพี่น้อง บางเทื่อก็ไปพ้อสม่ำเสมอ จักมื้อหนึ่งหมู่เจ้าก็สิว่า โอ้ ก็สมพ่อแม่นเพิ่นบอกแบบนี้ เฮาก็ต้องขยันอดทนพี่น้อง จักมื้อหนึ่งบ่ได้ตั้งค่าอย่างใด ก็สู้เอา ค่อยเฮ็ดค่อยสู้เอาล่ะพี่น้อง เป็นหยังยายไหมคือออกมาเฮ็ดคลิปเว้า แล้วก็มีแนวมาเว้ามาคุยกันอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่ายายไหมก็อยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจหมู่เจ้าว่าเป็นหยัง มันเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดคืออยากให้กำลังใจติ ก็เพราะว่ายายไหมนี่ก็เป็นผู้เฒ่าธรรมดา สม่ำเสมอ จักมื้อหนึ่งหมู่เจ้าก็สิว่า โอ้ ก็สมพ่อแม่นเพิ่นบอกแบบนี้ เฮาก็ต้องขยันอดทนพี่น้อง จักมื้อหนึ่งบ่ได้ตั้งค่าอย่างใดจั่งซี้ ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปหยอดลงไป อัดลงไปมื้อนั้น แต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมุติว่าชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ จัก 40 50 นาทีจั่งซี้ ถ้าผู้ใดมีความขยันก็เฮ็ด 2 ชั่วโมงเฮ็ดคลิปหนึ่งก็ได้ หรือว่าสิลงทุกชั่วโมง ระบบอาจสินำส่งบ่ทันได้ไปไกล ก็ถิ่มระยะห่างแหน่จักหน่อย จักเฮ็ดมาหลายเดือนแล้ว เฮ็ดมาหลายปีแล้ว บ่ทันได้ผ่านหยังอยู่ ยายไหม ผู้ลางคนก็มาตอบคอมเมนต์ยายไหมว่าจั่งซี้เนาะ ก็ดีใจนำสำหรับคนที่ผ่านว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่หนึ่ง พ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ ก็อันนั้นก็เว้นไว้ก่อน ก็ต้องเบิ่ง บ่แม่นว่าลงอันนี้ไป 5 นาที 10 นาที แล้วไปผ่านมาได้จั่งใด ก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่ก็อยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจหมู่เจ้าว่าเป็นหยัง มันเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดคืออยากให้กำลังใจติ ก็เพราะว่ายายไหมนี่ก็เป็นผู้เฒ่าธรรมดา เฮ็ดมาหลายเดือนแล้ว เฮ็ดมาหลายปีแล้ว บ่ทันได้ผ่านหยังอยู่ ยายไหม ผู้ลางคนก็มาตอบคอมเมนต์ยายไหมว่าจั่งซี้เนาะ ก็ดีใจนำสำหรับคนที่ผ่านว่าซั่นเพิ่นว่า ทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคน แนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่า โอ๊ย บ่อย่างหนึ่งมันก็ต้องมีมาในระยะนั้นๆ เพียงแค่ว่ายายไหมขออย่างเดียวพี่น้อง เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่หนึ่ง พ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ ก็อันนั้นก็เว้นไว้ก่อน ก็ต้องเบิ่ง บ่แม่นว่าลงอันนี้ไป 5 นาที 10 นาที แล้วไป เฮ็ดมาหลายเดือนแล้ว เฮ็ดมาหลายปีแล้ว บ่ทันได้ผ่านหยังอยู่ ยายไหม ผู้ลางคนก็มาตอบคอมเมนต์ยายไหมว่าจั่งซี้เนาะ ก็ดีใจนำสำหรับคนที่ผ่านว่าซั่นเพิ่นว่า เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนขึ้นมา หรือว่าโปรไฟล์ของหมู่พวกผู้ใดลงคลิปขึ้นมา ถ้ามีคำว่าแนะนำเนี่ย พี่น้อง ให้เข้าไปมีส่วนร่วมทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่ชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะจัก40-50นาทีจั่งซี้ถ้าผู้ใดมีความขยันกะเฮ็ด2ชั่วโมงเฮ็ดคลิปหนึ่งก็ได้หรือว่าสิลงทุกชั่วโมงทันทีให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้วเฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่นึงพ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ก็อันนั้นก็เว้นไว้ก่อนก็ต้องเบิ่งบ่แม่นว่าลงอันนี้ไป5นาที10นาทีแล้วไปมีหยังเด้งขึ้นมานี่สำหรับคนที่เปิดโหมดมืออาชีพเนาะถ้าเฮาเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าเขาแจ้งเตือนแล้วว่าให้ลงคลิปอีกให้เฮ็ดคลิปอีกเฮาก็เฮ็ดคลิปตอนนั้นเลยพี่น้องถ้าเห็นสายรุ้งเข้ามาบ่แม่นเด้พี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดไปแล้วจอดไว้ปุ๊บ 2-3มื้อจั่งมาลงเทื่อหนึ่งจอดไว้จั่งซี้ก็บ่ได้เด้พี่น้องคำว่าสม่ำเสมอธรรมดาผู้หนึ่งที่บ่มีอันความเก่งกับโลกโซเชียลนะพี่น้องก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้ผ่านจั่งซี้แหมแล้วผ่านมาได้จั่งใดติจั่งซี้ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้องฟ้าวเฮ็ดคลิปหยอดลงไปอัดลงไปมื้อนั้นแต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อถ้าสมมุติว่าทันทีให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้วเฮาสิว่าแบบว่าโอ๊ยบ่ก็อยากให้กำลังใจอยากให้กำลังใจหมู่เจ้าว่าเป็นหยังมันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดคืออยากให้กำลังใจติก็เพราะว่ายายไหมนี่ก็เป็นผู้เฒ่าธรรมดาคลิปลงแรกๆนะโอ๊ยพี่น้องเอ้ยถ้ายายไหมปัดคลิปไปเบิ่งคลิปหมู่แล้วก็เลื่อนปัดคลิปไปไปเห็นพลุแตกยามใดยายไหมหัวใจหักป๊าบโลดยายไหมว่าเอ้ากระดิ่งเนาะในกระดิ่งในระฆังบางเทื่อเฮาเล่นคลิปไปจั่งซี้เบิ่งคลิปหมู่เลื่อนไปเลื่อนไปปัดไปนะพี่น้องบางเทื่อก็ไปพ้อชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะจัก40-50นาทีจั่งซี้ถ้าผู้ใดมีความขยันกะเฮ็ด2ชั่วโมงเฮ็ดคลิปหนึ่งก็ได้หรือว่าสิลงทุกชั่วโมงจั่งซี้ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้องฟ้าวเฮ็ดคลิปหยอดลงไปอัดลงไปมื้อนั้นแต่ว่าก็ต้องเบิ่งระยะเวลาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อถ้าสมมุติว่าแม่นอีกแล้วบ่ต้องลงอีกแล้วบ่แต่ว่ายายไหมก็ลงเด้พี่น้องว่าแต่มีคำสั่งเข้ามาสังเกตหน้าเฟซของเฮาดีๆหน้าฟีดของเฮาดีๆถ้ามีผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้องเวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้นี่นึงพ้ออีกแล้วบ่จั่งซี้ก็อันนั้นก็เว้นไว้ก่อนก็ต้องเบิ่งบ่แม่นว่าลงอันนี้ไป5นาที10นาทีแล้วไปอาจสินำระบบอาจสินำส่งบ่ทันได้ไปไกลก็ถิ่มระยะห่างในจักหน่อยจักอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีมาในระยะนั้นๆเพียงแค่ว่ายายไหมขออย่างเดียวพี่น้องถ้าเฮาเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าเขาแจ้งเตือนแล้วว่าให้ลงคลิปอีกให้เฮ็ดคลิปอีกเฮาก็เฮ็ดคลิปตอนนั้นเลยพี่น้องถ้าเห็นสายรุ้งเข้ามาทันที ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคลิปคลิปนั้นเลย แสดงว่าเพิ่นแนะนำคนแนะนำหมู่พวกมาให้เฮาแล้ว เฮาสิว่าแบบว่า โอ๊ย บ่ผ่านมาได้จั่งใดก็เอาความขยันอดทนเข้าสู้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเล่นช่วงแรกที่มีอันสายรุ้งพุ่งพิ้วขึ้นมา มีคนเล่นคลิปของคุณ พอสายรุ้งก็สิลงไปอีก อันนั้นคือการที่ลงคลิปถี่เกินไป มันก็สิไปทับซ้อนกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปเฮาก็สิไปซ้อนซ้อนซ้อนกันกองกัน บางเทื่อเขาสม่ำเสมอ จักมื้อหนึ่งหมู่เจ้าก็สิว่า โอ้ ก็สมพ่อแม่นเพิ่นบอกแบบนี้ เฮาก็ต้องขยัน แต่ละเว็นนี่นอนคิดเห็นแต่หน้า จักเป็นจั่งใดดอกยายไหมก็ได้ ก็เลยเป็น ได้ดูแลกันไปนั่นล่ะจ้า ถึงตอนนี้ราคางัวสิตกต่ำก็ นั่นก็จักว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีหยังของยายไหมดอกพี่น้องเอ้ย แม่เขาล่ะเสียชีวิตจ้า เพิ่นไปย่างหกล้มจั่งใดก็บ่ฮู้ อันเพิ่นใหญ่เข้าปีที่สองที่สามมา ยายไหมก็สงสารเพิ่นเนาะ สงสารว่า โอ้ ยายไหมกลับมาเบิ่งเนาะ ตอนนั้นก็คือว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว ยายไหมก็เลยมีลูกงัวแค่ตัวเดียวเนาะจ้ะ มีลูกงัวแค่ตัวเดียว ก็จนว่าอุ้มท้อง ก็จนว่าคลอดลูกออกมานั่นล่ะจ้ะ แต่พอเขาคลอดลูกออกมา ได้แค่เวลา 2 เดือนเนาะค่ะ งัวแม่ งัวตัวแม่ ยายไหมก็สงสารหลาย นมยายไหมก็ไปหาซื้อมาให้กิน เป็นนมผงของงัวโดยเฉพาะเนาะจ้ะ ก็ซื้อมาเลี้ยงเพิ่นมาจนว่างัวตัวแม่ ยายไหมก็สงสารหลาย นมยายไหมก็ไปหาซื้อมาให้กิน เป็นนมผงของงัวโดยเฉพาะเนาะจ้ะ ก็ซื้อมาเลี้ยงเพิ่นมาก็จนว่าอุ้มท้อง ก็จนว่าคลอดลูกออกมานั่นล่ะจ้ะ แต่พอเขาคลอดลูกออกมา ได้แค่เวลา 2 เดือนเนาะค่ะ งัวแม่เฮ็ดจั่งซี้ว่าติ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนยายไหมก็บ่ได้คิดว่าสิมาเลี้ยงงัวดอกเด้อจ้า ยายไหมซื้องัวมา มีงัวมาแค่ตัวเดียว 4-5 ปีคืนหลัง มีอยู่กะบ่หลายตัวดอกพี่น้องเอ้ย เจ็ดแปดตัว แต่ว่าคันอยากขายยามใดสิขายยามใดก็จิตใจห่อเหี่ยว แต่ละมื้อผ้าเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ บัดทีนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมากะ สองสาวเนาะจ้า คู่กันสองสาว เพิ่นกะได้ทับได้ท้องจั่งซี้เนาะจ้า